สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูอ้อมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ค่ะ วันนี้เราอยู่ในบทที่หนึ่งนะคะจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนนะคะ เรื่องแรกของบทที่หนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องของการอ่านการเขียนจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ จำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนนะคะ แต่ไม่เกิน สิบ ล้าน อ่ะ นักเรียนดูลูกคิดนะคะ วิธีการอ่านนะคะ อ่า ลูกคิดนะคะ อันดับแรกนักเรียนต้องดูก่อนว่าแต่ละหลักมีกี่หน่วยนะคะ มีกี่จำนวน นะ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยมีสอง หลักสิบมีสาม หลักร้อยมีสี่ หลักพันมี หก หลักหมื่นมีสอง ใช่ไหมคะ หลักแสนมีสี่ หลักล้านมีหกค่ะ เวลาเราดูหลักนะคะ ก็ดูจากหลักหน่วยมา หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว เวลาอ่านนักเรียนก็อ่านจากทางด้านซ้ายไปด้านขวา อ่า นะคะ เรามาดูวิธีการเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวเลข อ่ะ ตัวหนังสือนะคะ เราก็จะมาเขียนเวลาเราอ่านเราก็อ่านว่าหก หลักล้านมีหกก็หกล้าน หลักแสนมีสี่ก็สี่แสน หลักหมื่นมีสองก็สองหมื่น หลักพันมีหกก็หกพัน หลักร้อยมีสี่ก็สี่ร้อย หลักสิบมีสามก็สามสิบ หลักหน่วยมีสองก็สองค่ะ เวลาเราอ่านก็หกล้านสี่แสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสองใช่ไหมคะ เราก็นำมาเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ อ่า ตัวเลข อ่า ตัวหนังสือก็จะเขียนตามที่เราอ่านออกมา ที่เราเปล่งเสียงออกมา เราอ่านว่าหกล้าน เราก็เขียนว่าหกล้าน เป็นตัวหนังสือว่าหกล้านนะคะ ส่วนตัวเลขไทยก็จะเขียนเปลี่ยนตัวเลขอาราบิกนะคะ ที่เราเขียนเนี่ย ตัวเนี้ย แบบเนี้ย เราเรียกว่าตัวเลขฮินดูอาราบิก ก็เปลี่ยนเป็นตัวเลขไทยแค่นั้นเองนะคะ เวลาอ่านก็อ่านจากด้าน อ่า ซ้ายไปหาด้านขวา ก็คืออ่านจากล้านไปหาหน่วยอะค่ะ อ่ะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้มีกี่ล้านคะ อ่ะ นักเรียนดูที่ลูกคิดแล้วก็ตอบไปพร้อมกับคุณครูนะ ห้าล้าน แสนมีไหมคะ ไม่มีก็ข้ามไปเลย ห้าล้าน สองหมื่น สี่พัน สามร้อย หกสิบ แปด แค่นี้เอง หกสิบ ถ้าเป็นหกสิบก็หก หลักสิบมีหกก็หกสิบ แค่นี้เอง เราก็นำจำนวนพวกนี้ที่เราออกเสียงเมื่อกี้ที่เราอ่านเมื่อกี้ไปเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ อ่า แค่นี้เองไม่ยากนะคะ ต่อไปเลยค่ะ อ่า หลักล้านมีเท่าไหร่คะ หลักล้านมีเก้า หลักแสนมี ห้า ก็จะเป็นเก้าล้านห้าแสนหกหมื่นพันไม่มีไม่ต้องอ่านนะนักเรียนไม่ต้องเรียนอ่านศูนย์พันไม่ใช่นะคะ นักเรียนก็อ่านเก้าล้านห้าแสนหกหมื่น สามร้อยไม่มีก็ข้ามไปเลยค่ะนักเรียนสามร้อย เจ็ดสิบ สี่ แค่นี้เอง เก้าล้านห้าแสนหกหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็นำมาเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือแค่นี้เอง เสร็จแล้วนะคะ ไปต่อเลยนะคะ ต่อไปนะคะอ่ะนักเรียนดูลูกคิดต่อ กี่ล้านคะ สามล้าน สองแสน สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยหก เพราะสิบไม่มีนะ ก็ข้ามเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก นักเรียนก็นำไปเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือตามที่นักเรียนอ่านเมื่อกี้เลยนะคะ สามล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหก แค่นี้เองค่ะ อันนี้คือจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน แต่ไม่เกิน สิบ ล้าน ต่อไปค่ะ จำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน แต่ไม่เกิน สิบ ล้าน ทีนี้เรามาดู อ่า ชื่อหลักและเลขโดดของจำนวน ในแต่ละหลักนะคะ ที่แสดงจำนวน ตั๊กแตนผึ้งแมลงเต่าทองนะคะ อ่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านนะคะ เลขโดดคืออะไร เลขโดดก็คือ เลขตัวเดียวอะค่ะนักเรียนตั้งแต่ศูนย์ถึง เก้านะคะ เราเรียกว่าเลขโดด อ่า เลขโดดมีทั้งหมดกี่ตัว นักเรียนก็ตอบเลย มีทั้งหมดกี่ตัวคะ สิบตัวนะคะ บางคนบอกหนึ่งถึงสิบ ไม่ใช่นะคะ สิบ ไม่ใช่เลขโดด สิบ เกิดจากเลขโดดสองตัวคือหนึ่งกับศูนย์ เพราะฉะนั้นเลขโดดคือเลขตัวเดียวก็คือศูนย์ถึงเก้านะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูค่ะ ตั๊กแตนนะคะ สี่อยู่หลักล้านก็เป็นสี่ล้านถูกไหมคะ นักเวลานักเรียนอ่านนักเรียนก็อ่าน สี่ล้านสามหมื่นแปดพัน อะไรคะ แปดร้อยยี่สิบ ถูกไหมคะ ตัวไหนไม่มี ตัวไหนเป็นศูนย์ นักเรียนก็ข้ามไปเลยนะคะ อ่า ต่อมา มดนะคะ มดเราก็อ่านนะคะ มด เก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ด นะคะ ผึ้งก็อ่านเป็นอะไรคะ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบสาม ทำไมเป็นไม่ใช่หนึ่งสิบล่ะครู ก็สิบค่ะ สิบ หนึ่งสิบก็คือสิบ ถูกไหมคะ เราก็เลยไม่อ่านหนึ่งสิบสาม เราก็เลยอ่านว่าสิบสาม อ่า ต่อไปค่ะ เต่าทอง แมลงเต่าทองนะคะ ก็จะอ่านว่า หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ยี่สิบหนึ่งเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราก็นำคำที่เราอ่านจำนวนที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ ไปเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือก็จะได้ดังนี้ค่ะ อ่า ไม่ยากนะ อ่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ในเล่มที่หนึ่งในหน้าที่สองถึงห้านะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะ จำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งหมื่น นะคะ มากกว่า <laughs> ขออภัยค่ะ จำนวนนับที่มากกว่า สิบล้านนะคะ อ่า นักเรียนดูลูกคิดนี้ เมื่อครั้งที่แล้วเราจะเรียนแค่ถึงหลักล้านถูกไหม พอวัน อ่า พอรอบนี้อะไรเพิ่มขึ้นมาคะ จากสิบ จากล้านก็เป็นสิบล้าน อ่า บางคนสิบล้านแล้วเป็นอะไรคะ จากสิบก็ต้องเป็นร้อย อ่า เอาไว้ก่อนเรายังไม่เรียน วันนี้เราจะเรียนถึงแค่สิบล้านก่อนนะคะ นักเรียนก็ไปดูว่าหลักสิบล้านมีกี่ลูกคะเนี่ย เพราะฉะนั้นก็คือแปดสิบล้าน สี่ล้าน ห้าแสน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ เวลาเราอ่านเราก็อ่านว่า แปดสิบสี่ ล้าน ไม่ใช่แปดสิบ แปดสิบล้าน สี่ล้าน ไม่ใช่นะคะ เวลาอ่านเราต้องอ่านว่า แปดสิบสี่ สองอันนี้อยู่ในหลัก อ่า ล้านเหมือนกัน อ่า อยู่ล้านเหมือนกัน แต่ตัวนี้อยู่ในหลักสิบล้าน ตัวนี้อยู่ในหลักล้าน นะคะ เวลาเราอ่านรวมกันก็จะกลายเป็น แปดสิบสี่ล้าน ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่ พันสองร้อยหกสิบสี่ เสร็จแล้วเราก็นำมาเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือตามที่เราอ่านเมื่อกี้เลยก็คืออะไรคะ แปดสิบสี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ อ่า ต่อไปค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ เพิ่มขึ้นมาอะไรอีก พันล้าน ร้อยล้าน อ่า เหมือนเดิมเวลาอ่าน พันล้านเนี่ยก็ลงท้ายด้วยล้าน ร้อยล้านก็ลงท้ายด้วยล้าน สิบล้านก็ลงท้ายด้วยล้าน ล้านก็ล้าน เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่าน เราก็จะอ่านแบบนี้ค่ะ สามพัน สอง สี่ หก แปด เก้าร้อย ฟังครูดีๆนะ สามพันเก้าร้อยห้าสิบหกล้าน เราจะมาพูด เราจะอ่านล้านเมื่อถึงหลักล้านนะคะ สามพัน เราจะอ่านแค่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบหกล้าน สามพันเก้าร้อยห้าสิบหกล้าน สามแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า นะคะ ก็จะเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวเลขอาราบิกดังนี้ สามพันเก้าร้อยห้าสิบหกล้าน สามแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า นะคะ ให้อ่านเฉพาะ หลักของเขา ล้านเราก็อย่าเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งอ่านนะคะ เราก็อ่านว่า สามพันเก้าร้อย นะคะ เดี๋ยวคุณครูลบตัวนี้ก่อน ให้อ่านตัวเลขหลักข้างหน้านี้ก่อน เราค่อยอ่านตัวหลังนะคะ สามพันเก้าร้อยห้าสิบหก ล้าน นี่เห็นไหม สามพันเก้าร้อยห้าสิบหก ล้าน เสร็จแล้วนะคะ หลักอื่นนักเรียนครูว่านักเรียนอ่านได้ปกตินะ อ่ะ ต่อไปไปดูต่อเลยค่ะ รถส่งโดนัทสามารถนำโดนัทส่งที่สาขาได้เที่ยวละ เที่ยวละเท่าไหร่คะ ลองอ่านเองสิ สิบหกล้านเก้าแสน อันนี้อ่านว่า สิบหกล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้นในหนึ่งวัน สามารถส่งโดนัทได้ทั้งหมด ห้าสิบ รอบ หนึ่งวัน จะสามารถส่งโดนัทได้ทั้งหมด อ่านสิคะ เท่าไหร่เอ่ย แปดร้อยสี่สิบหกล้านห้าแสนหกพันสี่ร้อยชิ้น อ่า ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ อ่า เราก็นำมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เท่าไหร่คะ แปดร้อยสี่สิบหกล้าน ห้าแสนหกพันสี่ร้อยนะคะ เราอ่านยังไงตัวหนังสือก็จะเขียนแบบนั้นนะคะอ่ะไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจำนวนนับที่มากกว่า สิบ ล้านในหน้าที่ หก ถึง เจ็ด นะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูให้ทำแบบฝึกหัด หน้าที่ สอง ถึงหน้าที่ ห้า ใช่ไหม อันนี้เราต่อหน้าที่ หก ถึงหน้าที่ เจ็ด ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันค่ะในคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ